คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาอ่านชีวิตผ่านไพ่ของคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ มาดูกันว่าตลอด สี่ เดือนหลังนะคะ ของปี หกสี่ นะคะ กันยาตุลาพฤศจิกาและธันวา คนที่เกิดในวันศุกร์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากภาพรวมก่อนแล้วกันนะคะ อืม Three of Wands นะคะ ตัวตนของคุณต้องบอกว่ามีการเหมือนกับว่าเริ่มทำอะไรบางอย่างนะ แล้วก็มองหาโอกาสกับสิ่งนั้นๆแล้วนะคะ โอ้ย The World ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าคุณเป็นคนมีความสุขง่ายๆเนาะ แล้วก็จะหยิบจะจับอะไรมันก็ดูมีความสุข สบายใจสบายกายหน่อย Queen of Swords อนาคตอาจจะมีการจัดการอะไรบางอย่างต้องฝ่าฟัน ซึ่งคุณก็จะทำได้นะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ Three of Swords อืมในอดีตอาจจะมีอะไรที่แบบว่าทิ่มแทงหัวใจคุณเนาะ ทำให้คุณเจ็บปวด แต่นั่นแหละมันก็ทำให้คุณแข็งแกร่ง แล้วก็ทำให้คุณน่ะมีการพัฒนาตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ King of Pentacles นะคะ อืม มีการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เป็นอย่างดีนะคะ Strength อืม คุณจะมีความเข้มแข็งเนาะ ในขณะเดียวกันคุณก็จะมีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีความแบบสามารถจัดการควบคุมสถานการณ์ทุกๆอย่างได้เป็นอย่างดีนะคะ Seven of Cups นะคะ มีทางเลือก คุณมี choice ในชีวิตมากเลยนะ คุณสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณ คุณมี choice ให้เลือกเสมอนะ คุณเป็นผู้เลือก เป็นผู้ตัดสินใจนะคะ The Hangman นะคะ อาจจะมีเรื่องที่คุณจะต้องคิดต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะ แต่มันจะ เหมือน ได้ตกตะกอนนะพอคุณคิดออกแล้วมันก็จะนำพาไปสู่สิ่งดีๆนะคะ Six of Cups นะคะ ความคิดลึกๆของคุณเนี่ยคุณอาจจะแบบอยากให้มีคนมาคอย support คนเก่าๆ ใครเก่าๆนะ อยากให้กลับมา support คุณนะ Queen of Pentacles ความมุ่งหวังของคุณก็คือคุณอยากจะให้ชีวิตมันเป็นแบบอุดมสมบูรณ์ไปทุกสิ่งทุกอย่างเนาะประมาณนั้นนะ อ่ะภาพรวมเลยนะคะของคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ พื้นฐานนะ ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณเจ็บปวดหัวใจหรืออะไรบางอย่างมั่ง มาเกิดขึ้นบ้างนะคะแต่ว่ามันก็จะ ทำให้คุณมีวันนี้มีความแข็งแกร่งมีความ มีความหวังมีพลังและกำลังใจในการใช้ชีวิต แล้วต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ง่ายๆคือคุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีมีทัศนคติที่ดีกับทุกๆเรื่อง อืมแล้วก็มีความเข้มแข็งในตัวนะ มีต้องบอกว่า มีความ แข็งแกร่งเข้มแข็งจัดการได้ในทุกๆเรื่องทุกๆปัญหาคุณพร้อมจะฝ่าฟันในทุกๆเรื่องแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จด้วยนะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือคอยปกป้องคอยดูแล นะคะแล้วก็คอยให้การสนับสนุนนะคะ คุณมีช้อยส์ให้กับ ชีวิตเสมอคือไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น กับคุณนะคุณจะมีทางเลือกเสมอเนาะแล้วคุณก็อาจจะมี การคิดทบทวนอะไรบางอย่างซึ่งมันมันอาจจะมีคิด อาจจะมีคิดเยอะคิดคิดหนักแต่มันจะนำพาไปสู่จุดที่ดีขึ้นจะนำพาไปสู่การตกกระตอ <laughs> ตก ตกตะกอนเออแล้วก็ค้นพบอะไรบางอย่างนะสำหรับการใช้ชีวิตของคุณนะมีคน เก่าๆมาคอย support ให้การช่วยเหลือสนับสนุนหรือคุณอาจจะแบบ ไปช่วยเหลือใครนะแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะนำพามาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จตามที่คุณมุ่งหวังอย่างแน่นอนนะคะนี่เป็นภาพรวมก่อนนะของคนที่เกิดในวันศุกร์ ตลอดสี่เดือน นะคะสี่เดือนหลังของปีหกสี่นะคะก็คือกันยาตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวา เดี๋ยวเรามาเจาะประเด็นกันนะในเรื่องของการงานก่อนเลยนะเรื่องแรกการงานของคนที่เกิดในวันศุกร์ สี่เดือนหลังปีหกสี่เป็นอย่างไรการงาน Judgment อืมเป็นไปตามสิ่งที่คุณกระทำเลยนะขึ้นมาใบแรก Knight of Swords คุณเป็นนักสู้อยู่แล้วเนาะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ นะคะ Knight of Cups โอ้ต้องบอกว่าคนที่เกิดวันศุกร์นะสี่เดือนหลังนี้ในปีหกสี่นะคะ แม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นนะ ความสามารถของคุณถ้าคุณลุยเต็มที่นะด้วยความที่คุณเป็นนัก จัดการอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วอะคุณจะสามารถเอาชนะทุกๆปัญหาทุกๆความท้าทายได้นะในขณะเดียวกันนะคุณก็จะได้รับความรักได้รับชัยชนะได้รับสิ่งดีๆได้รับ โอกาสดีๆ ระหว่างทางในการทำงานของคุณด้วยนะคะก็ทุกสิ่งทุกอย่างต้องบอกว่ามันเป็นไปตาม การกระทำของคุณนะถ้าคุณลุยคุณสู้ คุณ ทำดีนะคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆนะคะเพราะฉะนั้นมันกระทำความดีไว้มันกระทำสิ่งดีๆไว้คุณก็จะได้รับโอกาสดีๆสิ่งดีๆผลตอบแทนดีๆแล้วก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะในเรื่องของการงานนะ ต่อมาในเรื่องของการเงินค่ะการเงินของคนที่เกิดวันศุกร์ตลอดสี่เดือนหลังนี้เป็นอย่างไรการเงิน Four of Swords นะคะ การเงินเป็นอย่างไร Ace of Pentacles นะคะ การเงินเป็นอย่างไร Ten of Cups อืมต้องบอกว่าในส่วนของการเงินนะคะของคนที่เกิดวันศุกร์ ตลอด สี่เดือนท้ายเนี่ยอาจจะมี สิ่งดีๆเข้ามามีโชคดีๆเข้ามาโชคลาภเข้ามาหาคุณนะทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่ดีเนาะได้พักผ่อน ได้ อยู่กับครอบครัวนะคะสามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้เป็นอย่างดีเขาเรียกว่า กินอิ่มหนำสำราญนะสบายใจสบายกายนะคะมีความสุขแล้วก็ได้พักผ่อนด้วยนะในเรื่องของการ เงินนะคะตลอดสี่เดือนหลังนะคะของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ต่อมาค่ะเรื่องของการเรียน การเรียนของคนที่เกิดวันศุกร์เป็นอย่างไรสี่เดือนหลังนี้นะคะการเรียนเป็นอย่างไร The Hermit อืมอาจจะต้องมีการ ให้เวลาตัวเองนะในการทำจิตใจให้สงบ Queen of Cups นะคะในขณะเดียวกันก็จะมีคนให้คอยให้ความช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะ The High Priestess อาจจะมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจให้วิเคราะห์นะคะในเรื่องของการเรียนเนี่ยต้องบอกว่าอืม เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องมีการคิดวิเคราะห์ตัดสินใจอะไรบางอย่างนะบางคนอาจจะเป็นเรื่องของการแบบ ทำความเข้าใจบทเรียนเนาะบางคนอาจจะเป็นเรื่องของการเลือกว่าจะเรียนที่ไหนจะทำอะไรจะสอบอะไรจะตัดสินใจอย่างไรนะก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องให้เวลาตัวเองในการสงบนิ่งนะแล้วก็ทำความเข้าใจตัวเองนะอย่างไรก็ตามนะในในต้องบอกว่าการที่คุณได้มีเวลาอยู่กับตัวเองและตัดสินใจให้ดีที่สุดเนี่ยมันจะนำพาไปสู่สิ่งดีๆนำไปสู่ความโชคดีนำไปสู่ความสำเร็จนะแล้วก็จะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือชี้นำชี้แนะแนวทางด้วยนะมีดวงนารีอุปถัมภ์ด้วยนะคะสำหรับคนที่ เกิดวันศุกร์ในสี่เดือนท้ายนี้นะในเรื่องของการเรียนนะคะก็จะ ประสบความสำเร็จนะคะก็ให้คุณให้เวลาตัวเองนะคะอย่างเต็มที่ในการคิดพิจารณาเรื่องต่างๆเนาะแล้วก็สงบนิ่งนะอยู่กับตัวเองตัดสินใจคิดสอบถามตัวเองให้ดีๆนะแล้วก็ ไม่ว่าจะ ต้องทำอะไรก็แล้วแต่นะจะมีดวงนารีอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะแล้วตัวคุณเองนะก็ขอให้คุณเนี่ยมีสติสมาธิแล้วก็ปัญญาในการ ศึกษาเล่าเรียนนะคุณก็จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะในเรื่องของการเรียน ต่อมาเรื่องของสุขภาพค่ะสุขภาพของคนที่เกิดวันศุกร์ตลอดสี่เดือนหลังนี้เป็นอย่างไรสุขภาพ Five of Cups นะคะอาจจะมีรู้สึก ในเป็นเรื่องของสุขภาพใจนะมีท้อมี เหนื่อยนะขอให้คุณโฟกัสสิ่งดีๆไว้นะคะ King of Cups นะคะ อาจจะมีการแบบปลีกวิเวกอะไรบางอย่างเนาะ ต้องแยกตัวอะไรบางอย่างหรือเปล่า Nine of Swords โอ้มีความรู้สึก เหมือนนอนไม่หลับอะเป็นความเครียดนะความวิตกกังวล ความแบบว่า อาจจะต้อง เอ่อ เหมือนเขาเรียกอะไรนะ แยกตัว หรือแบบเครียดกังวลอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรื่องของความคุณต้องทำร่างกายของคุณให้แข็งแรงนะที่จริงอะ ในเรื่องของสุขภาพกายนะอาจจะมีปวดหลังปวด ปวดบ่าปวดไหล่ปวด ก้นอะไรอย่างงี้บ้างอาจจะเป็นเรื่องจากการแบบทำงานนั่งนานๆหรือท่าอยู่ท่าไหนนานๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าหลักๆของคนที่เกิดวันศุกร์นะในสี่เดือนหลังเนี่ยอาจจะมีเรื่องของความเครียดนะ ความรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรสุขภาพใจอะที่คุณอาจจะแบบมีความรู้สึกท้อแท้นะขอให้คุณโฟกัสสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวคุณนะมันมีสิ่งดีๆรอบตัวคุณอยู่เยอะแยะมากมายเลยบางทีคุณไปโฟกัสในสิ่งที่มันแบบเป็นความทุกข์กันนะคะ แล้วก็อาจจะมีนอนไม่หลับรู้สึกแบบ เครียดกังวลเนาะก็ให้เวลาตัวเองในการแบบผ่อนคลายเนาะหาอะไรที่คุณชอบทำนะ ร้องเพลงฟังเพลงทำเพลงเบาๆอ่านหนังสือทำจิตใจให้ผ่อนคลายนะคะก็จะทำให้สุขภาพคุณดีขึ้นพอสุขภาพใจดีขึ้นสุขภาพกายมันก็ดีตามด้วยนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะในเรื่องของสุขภาพต่อมาเรื่องของความรักค่ะ ความรักคนโสดคนที่เกิดวันศุกร์สี่เดือนหลังนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกัน Seven of Swords นะคะในเรื่องของความรักเป็นอย่างไร Five of Wands นะคะ คนโสดเป็นอย่างไร Six of Swords คนโสดนะคะต้องบอกว่า คุณ ในช่วงนี้คุณอาจจะยังแบบ ยังระมัดระวังตัวเนาะคุณอาจจะยังไม่พร้อมที่จะแบบ มีใคร ด้วยความรู้สึกคุณอาจจะกลัวในเรื่องของความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันหรือความแบบความเห็นไม่ตรงกันนะอาจจะเป็นเพราะอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยเจออะไรแบบนั้นอาจจะเคยเจอคนที่แบบเข้ามาแล้วแบบความคิดเห็นไม่ตรงกันทะเลาะกันบ่อยๆจนทำให้คุณรู้สึกแบบ กังวลใจ ก็เลยแบบขออยู่กับตัวเอง แล้วก็มีความสุขกับตัวเองเนาะ ไปเรื่อยๆก่อนอ่ะ อืมมันเป็นลักษณะของการแบบคุณมีอะไรที่ต้องจัดการอีกเยอะแยะมากมายคุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องที่คุณต้องจัดการนะ คุณก็เลยแบบยังไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้เท่าไหร่นะคะ อืม ดูภาพรวมแล้วนะเหมือนกับคุณอารมณ์นี้นะคะ อืม อาจจะแบบ ยังแบบ ขอจัดการก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ มันก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องจัดการ เรื่องราวอะไรต่างๆก่อน เนาะ เพื่อทำให้คุณแบบสบายใจมากยิ่งขึ้นเนาะคุณอาจจะยังเผลอๆบางคนอาจจะยังไม่โฟกัสเรื่องนี้เท่าไหร่ด้วยก็โสด ความรักจะมีไหมก็ชิลๆนะไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อมาคนที่มี คนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนคนที่เกิดวันศุกร์นะคะสี่เดือนหลังนี้จะเป็นอย่างไร Seven of Wands นะฮะ Two of Swords The Sun อืมสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่แล้วแต่สถานะไม่ชัดเจนอาจจะมีความรู้สึกกลัวกังวลอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะ เหมือนกับว่าไม่รู้ว่าสรุปแล้ว มันจะไปทางไหน เราจะไปยังไงอะไรยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยแต่จะบอกว่า คุณเป็นคนลุยอยู่เหมือนกันนะ คุณสามารถจัดการแล้วก้าวข้ามผ่าน ทุกปัญหาที่เกิดขึ้นได้นะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนนะ คุณก็คือแบบเป็นคนที่พร้อมที่จะลุยสรุปจะเอายังไง เอาเอาให้ชัดเนาะ แล้วมันก็จะนำพาไปสู่ความสดใส ความแบบชัดเจน ความแบบ สว่างสดใสของคนที่ คนที่มีคนคุยแต่สถานะไม่ชัดเจน อาจจะมีความชัดเจนจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ในสี่เดือนหลังนี้นะคะ สำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ อ่า ต่อมาคนที่มี แฟนอยู่แล้วหรือมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ความรักเป็นอย่างไรสี่เดือนหลังนี้ คนที่เกิดวันศุกร์ นะคะ Page of Pentacles นะคะ The Devil นะคะ Wheel of Fortune นะคะสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะสี่เดือนหลังนี้เนี่ยนะคะ ในเรื่องของความรักคนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือคนที่ แต่งงานแล้วนะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างมาทำให้คุณ เหมือนมาหลอกล่อคุณน่ะหรือมาทำให้คุณรู้สึก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเหมือนเป็นกิเลสอะ มามามาหลอกล่อมาล่อลวงคุณเนาะในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์อะไรต่างๆนะหรือทำให้คุณ เอ่อไปโฟกัสในเรื่องอื่นๆเนาะก็จะบอกว่าในส่วนของความสัมพันธ์ของจริงๆของคุณนะจริงๆแล้วเนี่ยมันกำลังจะไปในทิศทางที่ดีมันจะกำลังจะเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะ วิกฤตหรืออะไรต่างๆที่คุณเจอในตอนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตหรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ที่เกิดขึ้นกับคุณนะ มันเป็นการสร้างความมั่นคงทางจิตใจการ เขาเรียกว่าอะไรสร้างประสบการณ์ร่วมสร้างความทรงจำร่วมกันสร้างแบบ เหมือน สร้างความผูกพันความรู้สึกดีๆให้แก่กันเพื่อนำไปสู่การเดินทางหรือหรือ เหมือนกับเหมือนหนังสือบทใหม่อ่ะเออคือจุดจุดจุดที่เกิดขึ้นกับคุณนะในในช่วงเวลานี้นะบางคนอาจจะแบบมีเรื่องอะไรให้แบบกังวลใจอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าคนไหนสบายใจอยู่แล้วอาจจะมีอะไรมาให้เขวบ้างแต่ว่า เรื่องราวเหล่านี้มันก็จะทำให้คุณน่ะ ก้าวข้ามผ่านบททดสอบเนาะแล้วก็นำไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นอนาคตที่ดีขึ้น เรื่องราวที่ดีขึ้นเนาะในเรื่องความรักมันก็จะรักกันมากขึ้นมันก็จะผูกพันกันมากขึ้นมันก็จะดีกันมากขึ้นมันก็จะเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของความรัก นะคะของคนที่มี คู่อยู่แล้วหรือคนที่แต่งงานแล้วนะคะคนที่เกิดวันศุกร์ ตลอดสี่เดือนท้ายนี้นะคะอ่าต่อมาขอหยิบไพ่พิเศษนิดนึงนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ เพื่อเป็นพลังและกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ มาดูกันว่าคุณได้ไพ่อะไรนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์สี่เดือนท้ายนี้ขอหนึ่งใบสำหรับเป็นกำลังใจและเป็นพลังงานดีๆให้กับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คุณได้ใบนี้ค่ะ Better keep on walking step by step a wait would be shorter บางทีการที่ก้าวเดินไปทีละสเต็ปเนี่ย มันก็ดีนะ แต่จะดีกว่าถ้าเกิดว่าเรารอสักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนกับว่า บางครั้งคุณอาจจะต้องแบบพักบ้าง ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องพยายาม คือรู้แหละว่าเรามีเป้าหมาย แต่บางทีอาจจะไม่ต้องแบบ โฟกัสที่เป้าหมายแล้ว เอ่อ ทำอะไรจนเหนื่อยมากเกินไป บางทีพักบ้าง ผ่อน ผ่อนให้ตัวเองบ้างเนาะ ชมสิ่งสวยงามรอบข้างบ้าง ก็อาจจะทำให้เราแบบ เอ่อ มีความสุข ได้ง่ายขึ้น เนาะ อืม นะคะ อาจจะทำให้เราแบบมีความสุขง่ายขึ้น มีความสุขได้ดีขึ้น ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์สี่เดือนหลังนี้นะคะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบ เพื่อเป็นพลังงานดีๆให้กับคนที่เกิดในวันศุกร์สี่เดือนหลังนี้ จะเป็นอย่างไรนะคะ Higher self Higher self ตัวตนที่แท้จริง หากจู่ๆคุณเห็นตัวเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนาะ พบคำตอบที่สงสัยในหนังสือ มีความฝันดีๆ หรือคุณอาจเกิดความรู้สึกที่เปลี่ยนไป ร่าเริงขึ้น เปี่ยมรักมากขึ้น นั่นหมายความว่าคุณได้รับการสื่อสารจากตัวตนภายในของคุณ จงฟังและรู้สึกถึง higher higher self ของคุณที่รอคอยให้คุณหันกลับมาค้นหาให้พบภายในตัวคุณเอง มันก็คงจะหมายถึงเหมือนกันกับไพ่ใบแรกเนาะที่หยิบไป คือให้คุณแบบ ไม่ต้องรีบร้อนทำทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ให้เวลาในการแบบ รอหรืออยู่กับตัว ตัวเองเนาะ เพื่อสื่อสารกับตัวเอง ฟังตัวเองให้มากขึ้นนะ ก็จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่าง เอ่อ เขาเรียกอะไร มีความสุขมากขึ้น สบายใจมากขึ้นนะคะ อ่ะ ขออีกหนึ่งใบ สำหรับเป็นพลังดีๆ พลังงานดีๆ คนที่เกิดให้คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ตลอดสี่เดือน หลังปีหกสี่นี้นะคะ คุณจะได้ใบอะไรวันนี้ วาจาสะท้อนใจนะคะ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เราพูดคือการแสดงความเห็น ทุกๆคำที่เราพูดสะท้อนคุณภาพของจิตใจและสติปัญญาของเราโดยตรง การพูดถึงผู้อื่นหรือพูดกับผู้อื่นในแง่ลบไม่เป็นกลางไม่มีประโยชน์นั้น เป็นโทษทั้งตัวผู้พูดและผู้ที่ถูกกล่าวถึง คำพูดที่ทำร้ายจิตใจผู้อื่นกำลังทำร้ายเราอยู่เช่นกัน เขาบอกว่าคำพูดของเราเนี่ย คนแรกที่ได้ยินที่ได้ยินเนี่ยก็คือตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดสิ่งดีๆ พูด แง่ดี พูดเรื่องราวดีๆ คนแรกที่จะได้รับ สิ่งดีๆนั้นก็คือเรา แต่ถ้าเกิดเราพูดในสิ่งที่ไม่ดี พูดเรื่องลบๆ พูด กลนด่าบ่นหรือพูดอะไรไม่ดีนะ คนแรกที่ได้ยินแล้วก็ฝังเข้าไปในจิตสำนึก จิตใต้สำนึกเลยก็คือตัวเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขอให้คุณเนี่ย พูดแต่สิ่งดีๆ เนาะ พูดเรื่องราวดีๆ มองในแง่ดีนะ แล้วก็พูด ถ้า ถ้ายังพูดออกมาในเรื่องดีๆไม่ได้ เราก็เงียบไว้ก่อน เนาะ แล้วก็พยายามพูดดีๆ พูดดีๆ เพื่อให้รางวัลตัวเอง เพื่ออวยพรให้กับตัวเอง เพื่อเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ ทั้งสามใบนี้จะบอกว่า หากคุณกำลังรู้สึกท้อแท้เหนื่อยหน่าย หรืออะไรก็แล้วแต่เกิดขึ้นกับในชีวิตคุณนะ หนึ่งคือไม่ต้องรีบร้อน รอ รอแล้วก็คุยกับตัวเอง ฟังตัวเอง ให้คุณได้รู้ว่าคุณกำลังรู้สึกอย่างไร แล้วคุณต้องการเป็นอย่างไร ถ้าคุณต้องการมีความสุข คุณก็จงพูดในสิ่งที่เป็นความสุข ในเรื่องราวที่เป็นความสุข แล้วมันก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้น เนาะ แล้วก็ไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากขึ้น หยุดรอฟังเสียงหัวใจตัวเอง แล้วก็พูดในสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่เป็นกุศล ก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถ นำพาชีวิตตัวเองเนี่ยได้ไปพบเจอกับสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่เป็นกุศล สิ่งที่เป็นความโชคดี เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดี ได้พบเรื่องราวดีๆ ผู้คนดีๆ ความโชคดี มันก็จะกลับเข้ามา หาตัวคุณนั่นเองนะคะ เมื่อเราสะท้อนสิ่งใดไปบนโลกใบนี้ สิ่งนั้นจะกลับมาหาเรา เพราะฉะนั้น จงสะท้อนแต่สิ่งดีๆ ออกไปยังโลกใบนี้ เพื่อให้สิ่งดีๆ สะท้อนกลับมาหาเรา จง สาดน้ำมนต์ ขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อให้มัน กระทบน้ำมนต์เนี่ยกลับมาสู่ ตัวเราอย่าบ้วนน้ำลายขึ้นท้องฟ้าเพราะมันจะ หล่นลงมากระทบตัวเราเองนะคะนี่ก็เป็นภาพรวมนะคะของคนที่เกิดในวันศุกร์ ในสี่เดือนหลังของปีหกสี่นะคะกันยาตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวานะคะ หวังว่าคลิปนี้จะสร้างพลังดีๆสร้างพลัง บวกๆนะคะให้กับคนที่เกิดในวันศุกร์หรือแม้แต่วันอื่นๆก็แล้วแต่นะคะที่เข้ามาฟังนะคะให้คุณได้มีพลังจิตพลังใจในการใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้วก็ทรงพลังนะคะขอให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขมีสติแล้วก็ทรงพลัง ตลอดทุกลมหายใจเข้าออกนะคะ ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามกดหัวใจกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับทุกคลิปของ Aum Tharinee ด้วยนะคะฝากติดตามแฟนเพจ Aum Tharinee ดนตรีไพ่หัวใจแห่งสุข นะคะกด see first ไว้นะคะจะได้ไม่พลาดนะคะแล้วก็กด subscribe YouTube Channel Aum Tharinee แล้วก็ TikTok อ้ำ underscore สาม ทีธารินีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบแล้วก็ติดตาม Aum Tharinee Channel นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ